สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชิปนี่ครับผมทองสวรรค์ข้ามเอี่ยมน้ำผ้าเพื่อนๆนะครับ มาดูหนุ่มๆบัตรปอหมู่6ครับผมกับฤดูกาลเอาฝุ่นลงหน้าครับคือฝุ่นขี้งัวนะครับ ตามดูครับผมทีมเถ่าแก่สีครับเรียกใช้บริการได้ ครับผมนะครับติดตามไปดูนะครับ ตามทองสวรรค์เข้าไปครับเดี๋ยวมันกำลังขึ้นอยู่พอดีแล้วครับนะครับผม พร้อมทีมงานครับลุงบุตรผู้นำทีมนะครับตามเข้าไป เบื้องการขึ้นฝุ่นครับเทคนิคการขึ้นฝุ่นครับผม ฮัลโหลครับสวัสดีครับ นี่คือ ลุงบุตรนะครับลุงบุตรครับ
ครับ
ลุงบุตรครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีนี่ครับหัวหน้าทีมนะครับ
สวัสดีครับ
โออาวุโสนะครับท่านอาวุโสนี่ นะครับผม
อายุหลายกว่าหมู่สั่น
แม่นครับ
ในทีมงานวัยรุ่น
ทีมงานเนี่ยอาวุโสครับผม
ทีมงานวัยรุ่น
ครับ อันนี้เบื้องคนคุณบุญครับคนที่สองครับผมหนึ่งสวัสดีหนึ่ง
สวัสดีครับ
ซื้อยังครับซื้อยังครับผม
ชื่อสวิน
อ๋อซื้อทวินครับเอาเบื้องกล่องนะครับเบื้องกล่องนะครับโอเคครับผม นี่จะเป็นมือขุดสองนะครับมือแบกอีกสองนะครับผมนะครับ มือแบกสอง
มือแบกข้าว
นี่มือขุดครับ เป็นทีมงานที่เข้มแข็งนะครับ ก็ขอฝากฝังไว้นิดนึงนะครับบ่ฝังกันเอาขอฝากกันแล้วกันว่าทีมงานนี้นะครับ
งานแข็งแรง
เอิ้นไส้ได้นะครับนะครับ
ทีมงานแข็งตลอดว่าสั่น
นะครับ
นี่เนาะทีมงานแข็งตลอดว่าสั่น
เอาทีมแบกกันนะครับวันนี้ผู้ใดในซื้อยังครับผมสวัสดียังหน่อยนะครับสวัสดีก่อนสวัสดีครับซื้อยังครับผม
ชื่อสักครับ
ซื้อยังครับ
สักจึก
ซื้อซักครับซักครับ
โอเคครับซื้อสักนะครับ
ผมมี
เอาในข้อที่สองครับนี่เอาบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายก่อนกันเลยครับผมมีซื้อครับโอ้ไม่ได้ตั้งซื้อไว้ <laughs> โอเคโอเคไม่ได้ตั้งซื้อไว้ครับผม
คนไม่ซื้อนี่วะ
มันจะเป็นทีมงานที่แบก2ขุด2ครับผมนะครับย้ำอีกรอบนึงนะครับผมนะครับ ก็เลยจะฝากเพื่อนๆนะครับที่ติดตามทางช่องยูทูบเบอร์ของทองสวรรค์คำเอี่ยมครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง ID Line ครับทาง Facebook ครับทางกลุ่มนะครับ ทาง story น้ำครับผมขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะครับขอบคุณที่ทุกท่านมารับชมนะครับขอมาทางช่องของทองสวรรค์คำเอี่ยมนะครับเป็นเพื่อนๆอันเป็นสุดที่รักเนาะนะครับทุกคนนะครับผม ช่วยงานบุญเกื้อกูลสังคม ชมรมแท็กซี่สะพานบุญกทม ทองสวรรค์คำเอี่ยมขอบคุณและสวัสดีครับที่รับชมคลิปครับผ
ครับอย่าลืมซับไกรเด้อ
ม
สร้างตัวสร้างไปหาตุ่มมันลงพิน
ชื่นชอบคลิปนี้
ครับ
กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับช่องยูทูบเบอร์ทองสวรรค์คำเอี่ยมครับขอบคุณครับ